ไว้ก่อนเลยเพราะว่าจะเอาตั้งๆเนาะ
ในตุ๊กมันไม่กินอ่ะ
อืมไม่กินข้าวเช้า
กินข้าวเย็นอ่ะ
ข้าวเย็นก็กินนะกินข้าวเย็นนะส่วนมากบางทีนะเมื่อก่อนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่อ้วนอ่ะเพราะอะไรรู้ป่ะที่เดือนที่แล้วที่เนี่ยตอนเนี้ยที่อ้วนเพราะอะไร
เจ๊รู้ไหม
เวลานอนไม่หลับก็ไปกินข้าวตอนดึกๆจ้ะ
เจ๊ เจ๊ เจ๊สมองสั้นเนี่ยเพราะไม่กินข้าวเช้าเนี่ย
รู้ได้ไงว่าสั้น หมิ่นประมาทนะเนี่ย
ข้าวเช้าไม่กินนี่ ก็เรียกสมองสั้นเลยอ่ะ
สมองสั้นแต่ความจำยาวนะจ๊ะ
ดูจากลักษณะเจ๊นะ จำก็ไม่ยาวอ่ะ
อะไรไม่ยาว โอ้โหพูดจาหยาบคายนะเนี่ย
ลูกค้าคนนี้มันดีเว้ย มาตัดผมซื้อของให้กินด้วย
เขาไอที่ซื้อของมากินน่ะน้องเขย <laughs> อย่าเออไอตอนตัดผมนี่ <laughs> เขาเรียกอะไรนะ
แขก
ลูกค้า ไอ้นี้ทำหน้าที่น้องเขย น้องเขยจริงๆนะเขาเป็นแฟนน้องสาวลูกพี่ลูกน้อง วันนี้จะไปเที่ยวเหรอคะ
ดูว่าเป็นคนดูแล ญาติพี่น้องดีมากๆเลยนะ
แต่ไม่เห็นพี่น้องรักเลยสักคนเนาะ
อืม
มันเป็นอย่างนี้ไม่รู้
ใครเขาจะไปเกลียด ใครเขาพูดอ่ะว่าเกลียด คนดีไม่มีใครเขาเกลียดหรอก
ไอ้นี่มันขายอะไรอ่ะ หึ
ใครอ่ะ
เนี่ยซุ้มหน้าบ้านเนี่ยมองเห็นอยู่น่ะถนนอ่ะ
ไม่รู้จ้ะไม่เคยซื้อ
น่าจะไก่ก็ทอดยายชิ้น
ตั้งไว้เห็นไหม
ร้านยายชิ้น
ยายชิ้นแก
เขากลัวช่าง
แน่นอน
ยายชิ้นแกทำไม่ไหวแล้ว
ผมมันกลัวช่าง
ก็ลูกหลานแกขายอะไร
แต่มองเห็นนะผัวใบเมียใบใช่เปล่าไม่รู้แวบๆนะ
ใช่ ถูกต้อง เขาบอกว่าเขา
ผัวใบ้
อืมผัวใบเมียใบ
เมียใบ้ อยู่ที่ไหน
อ่ะหลานยายชิ้นก็ใบด้วยตอนไหนกะ ไม่รู้
ไอ้ไหนก็ใกล้อยู่ แล้วเมียใบ้ใครอ่ะ
อือฮึ
ยายเตี้ยแกไม่ใบ้เลย
ไม่ใช่ คนที่มาขายของอ่ะ อร่อยวะหรือหิววะ
อร่อย
จะมองดูเหมือนอร่อยเนาะ
อืม
แต่บอกให้หิวบอกให้หิวนี่แม่งอร่อยมากเลยอะ
อร่อยจริง อืม ไม่ใช่ปะ
ไปเอาเด็กของนี้ต้องอยู่ถุง
ไม่เอาดิ
ก็ไม่เห็นว่า
ไม่เอาเลย
ไม่ พี่ตุ๊กจะกิน
ไม่เอาเลยหมวย
อืมอร่อย ว่าไปติดนั่นแล้วก็มาเลย คนละครึ่งอ่ะ
อืม ใครมีบัตรคนละครึ่งมาใช้ได้นะ ที่ร้านนะมีนะ มีกระเป๋าขายด้วย
อยู่ไม่มีบัตรได้ไหมอ่ะ
ไม่มีบัตรก็ใช้เงินสดสิคะ
ว่าเท่ว่ะทรงนี้
ไม่เห็นยากเลย
โอ้
แต่ครึ่งเดียวไม่ได้อะ
หิวแล้วเนี่ย
ไอ้ข้าวโพดก็หวาน
ข้าวโพดนครโล12 บาทเอง ไปซื้อมาต้มขาย ไปขายโล12 บาท อรุณขายแพงที่หมายอรุณขาย
ข้าวโพดใคร ข้าวโพดใคร
20 นคร
ตอนไหน ตอนเจี๊ยบอ่ะนะ
เออนั่นแหละ อืม หวาน
ข้าวโพดเหรอคะ เขาขายโล12 บาทเหรอ
อืม
เต็มเต็มแบบนี้เลยนะ
อืมเนี่ยเพิ่งหักเนี่ย หวาน อร่อย
โลหนึ่งกี่ฝัก
เราสงสัยข้าวโพดตะกอนนี่ ไปซื้อมาจากร้านยายลี
อืม หนูซื้อ พาเพื่อนไปซื้ออรุณอ่ะเป็น100 กิโลนะไม่มีแถมเลย10 โลเป๊ะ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 เลยนะ อรุณไม่มีแถมนะ
แต่ก็ให้แกกินฟรี
หืม
แกให้กินฟรี ญาติพี่น้อง
อืม วันนั้นแกก็เอาแตงไทยให้หนูที่มันระเบิดแล้ว
น้องแกก็ให้บ้านอยู่
อืม
สองลูก
แต่ไปซื้อแกวันนั้นอ่ะสองลูก เน่าทั้งสองลูกกินไม่ได้เลย วันหลังมาอาเกียวมาอาเกียวมาให้ ที่มันระเบิด แล้ววันนั้นแกก็เรียกไปเอา เหลือจากที่แกขายแล้ว
พี่จับแรงไหม
อะไรครับ
<laughs> เขาบอกพี่จับรุนแรงจัง
ถ้าเจ็บก็บอกว่าเจ็บนะลูกค้า ผมเส้นแข็งอะ โอเคดีว่ะตรงนี้เสยแล้วผมมันต่างๆข้างหน้า
ลืมเปิดไฟ มันทนมืดไม่ได้ มันกินตาไปเที่ยวไหนกันคะวันนี้
พอไป หนองแฟบครับ
หนองแฟบมีอะไรอะคะแถวนั้น
เขาจะไป หาปลากัน
โอ้ ไปหาปลาไม่ได้ไปเที่ยว อย่าตัดนานนะเขาบอก ตัดแค่รอเนาะ แฟนไปตัดผมที่ไหน
อันนั้นอยู่ครับ ไม่ตัดครับ เขาไปนั่นเองไปสระเอา
อืม อยู่ไกลเหรอคะพักที่ไหนกันเนี่ย
อยู่บึงครับ
อ๋อบ้านบึง
ถอนง่ายใช่ป่ะ ต้องออกไปซื้อเอ็มให้พ่อเนี่ย
อืม
เอ็มครับ มีตังโดนไปตั้ง2,550 บาท
อะไรนะ
ที่ทำมันมาเมื่อวาน มีตังอ่ะ ไอ้ดำที่มันกระโดดหาเจ๊ตุ๊กอ่ะ
เออ
ไม่มันแดดจังวันนี้ ไอแอนไปติดผัวเข้ามานะวันเนี้ย
ฮะ
ไอแอนทำไมติดผัวเข้ามาเนี่ย
อร่อยเลย
อืม หวานนี่
แล้วเราไม่แทะไปเลยอ่ะมา
มันมีฟันเหมือนป้าแหละ เรามันแก่แล้ว
ถ้าเมื่อนั้นจะไปทำฟันใหม่
แต่ว่าจะไปถอนออกให้หมดแล้วใส่ใหม่
อืม
คงจะใช้เวลานานน่าดูเพราะมันฟันมันเยอะ
ถ้าถอนใหม่เลยมันไม่ใช่ไง
ฮะ ถอนแล้วทำใหม่ไง ถอนออกกับฟันแท้อะ
ถอนออกหมดมัน
น่ะ
ไม่ได้
เป็นไร
มันปลอมถ้ากินอะไรมันก็แตก เราเอา
ก็เห็นเขาใส่สวยไปทำมั่ง
ไว้ใส่สวยแหละ อันนี้มัน ไม่ เรามีฟันเก่าไว้อะ
ฟันเก่าทั้งนั้นเลยเนี่ย
เขามีครอบฟันขายอยู่
ถ้าเกิดว่าใส่สวยกินอะไรไม่ได้ก็ไม่เอาเนาะ
ครอบฟัน ครอบฟันแบบ สวยเลยแหละ
เหรอ
เขามีขายอยู่
คนแก่ก็เริ่มคุยกันแล้ว <laughs> ก็เริ่มคุยกันเรื่องฟัน
50 อัพ 50 บวก
เออความจริงมัน
คนแก่เริ่มพูดเรื่องฟันไง
รุ่น ไม่รุ่นนี้ไม่น่าจะคุยเรื่องฟันนะรุ่นเนี้ยมันยังไม่ถึงขนาด
อ่ะ อ่ะก็แก่แล้วเนาะ คุยเรื่องอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
มันช่องห้องหอเงินทองก็มีหมดแล้วแต่ฟันมันไม่มีฟันมันจะไปแล้วไง
ก็คุยเรื่องฟันกันนี่แน่
เรื่องฟันกัน
เออ
คุยเรื่องฟันกันนี่ให้ฟังดีๆนะ เดี๋ยวนะ ปากก่อน
เสียงน่ากลัวจังเลย
แม่จะกินก็ต้องกินแบบนี้เลย
อืม
มันได้อารมณ์
พอตัดเสร็จ
อืม
แล้วแม่อร่อยมากเลยอ่ะ
ก็ล้างเสร็จผม
ใช่
แบบกินแบบเนี้ย ก็มา เด็ดทีละเม็ดทีละเม็ด
กินแต่ปากสกปรกอร่อย
เออเด็ดทีละเม็ดทีละเม็ด <laughs> แม่งไม่ได้อารมณ์ แล้วแม่งก็ไม่อร่อยด้วย
เดี๋ยวพันกรอบข้างหน้านี่ผมจะสวย
ผมไม่ติดกระโปรงเลยจุ๊บ
หืม
ผมไม่ติดกระโปรงเหรอ
อืม
ตอนเข้ามานะ ยังนั่งแต่งหน้าอยู่นู่นเลย
อืมพอดีอาบน้ำเสร็จแล้วกำลังจะแต่งตัว
โทรไป
มาตามด้วย
โทรไปทั้งชั่วโมงแล้วอ่ะ
เปล่า
ยังนั่งแต่งตัวเลย
ขนาดเรานั่งอยู่นู่นตั้งนานนะ
อืม
จะแอบทำไมไม่เข้ามา
มาดูว่าเสร็จหรือยัง เขาแอบดูว่าเสร็จหรือยัง
เร่งช่างเนาะ เร่งช่างเดี๋ยวลูกค้าไม่สวยต้องโทษคนเร่ง
เดี๋ยวกลับมาตัดใหม่ไง
ลูกค้าทำคลิปลูกค้าจะได้รู้ไงว่า มันไม่นี่นะมันต้องแต่งทรงนะมันถึงจะสวยใช่ไหม ลงคลิปไปเดี๋ยวไม่ทำตอนตัดเดี๋ยวหาว่าไปเอาคลิปใครมาลง <laughs> เผื่อลูกค้าชอบทรงนี้อะไรเงี้ย
ฉันจะตัดลานมินนะวันเนี้ย ยังไหว
ฮะ
ฉันจะตัดลานมินนะ
อืม
หาพวกหาพวก หาพวกเชียร์
อืมแกพูดไม่ได้อยู่บ้านแล้ว
จริงไม่อยากให้แกตัดลานบินหรอก จริง
ทำไมอะ
มันเกินเนี่ยน้องขนาดน้องก็อายุขนาดนี้ก็ยัง ไม่อยากตัดละเขาตัดไงแค่พอดีอ่ะเนี่ยเห็นมาทรงเท่
โอ้ยก็คนแก่ แต่อะไรเยอะแยะ
แล้วแต่คนชอบ
ๆทรงนั้นอะทรงตำรวจ
คนแก่เอาไอ้ สั้นๆน่ะดี
ทรงอเมริกันลานบินเขาเรียกอเมริกันลานบิน
เอาหัวไว้นะ
มาร้านนี้ตัดได้ทุกทรงอ่ะแต่ว่าเราจะดูว่ามันเหมาะกับลูกค้าไหมอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ
โอ้ยอย่างหนูอะเหมาะทุกทรงอะเนี่ย ถ้าอยากตัดก็ตัดอะ
จ้า ไอ้ที่เบรกไม่ใช่อะไรเดี๋ยวน้องสาวมันจะมาถอนงอกพี่ ทำอะไรให้แฟนหนูอะไรเงี้ย
รถวิ่งเยอะที่หมายซอยนี้
ทำได้พี่
ทุกวันนะ
ข้างนี้ก็ได้
แกได้เหยียบสายแกแล้วแกล้มอ่ะ
อืม หนูก็ว่างั้นแหละ น้องมิ้นมามั่งป่ะเนี่ย
ไม่ค่อยมาพักนี้เพราะว่า ขายของไม่ค่อยดีแล้วก็ ภาระมันก็เยอะเนาะ และอีกอย่างหนึ่งโควิดก็ไม่อยากมา
เจ๊มีป้องกันไหมเนี่ยโควิดเนี่ย
ตายลืมใส่แมสเวรกรรม ถ่ายลงคลิปด้วยนะ
ไม่ทันแล้วล่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใส่ทีหลังก็ได้ลืม
แล้ว
แล้วไปถ่ายเขาเห็นกล้องด้วยนะ
ถ้าหนูเข้ามาหนูจะติดไหมเนี่ย
ฮะ
ฮะ
ไม่ติดหรอก แต่พูดถึงว่าที่นี่กลัวเขาว่าเอา
รู้ได้ไง
กลัวเขาเราลงคลิปไง กลัวเขาตำหนิเอาไง
ไอ้คนนี้ติดโควิดปาป่ะ
อะไรนะ
เนี่ย
ลูกค้าก็ไม่ติดหรอก
รู้ได้ไง
รู้ลูกค้าเขาก็มั่นใจในร้านเราด้วยเพราะเราไม่ได้ไปมั่วที่อื่น
ไม่ใช่เราก็ไม่ติดเขาก็ติดมาเปล่า
เขาก็ไม่ติดเขาเป็นลูกค้าประจำ ตัดแล้วมันจะสวย
ข้างหลังยังก็ไม่รุ่นเลยอ่ะ
น้องเขาวัยรุ่น
เนี่ย
น้องอายุ
มองแต่ข้างหลังนะข้างหน้าไม่ต้องหันมา เท่มาก
ข้างหน้ากระจ๊าบเนี่ยกำลังทำอยู่
นึกถึงไอ้คนนั้นเนาะ ที่อยู่สนามบินสุวรรณภูมิอ่ะ ที่มากับแอนที่มาหาแอน ผมงีงองอ
หายไปเลยเนาะ
ก็มันมาหาแอน
มาหาไหม
จะมาทำไมจะมาไง
ใช่
ที่มานวดวันนั้นน่ะนะ
มีผัวแล้ว หืม
ไอ้ที่มานวดแล้วมาตัดผมเนี่ย
ไอ้ผมหงีงอนะไอ้ทรงอะไรของมันที่มัน
เออแล้วก็
ตัดออกไปแล้วดูดีเลย
มาตัดผม
มาเหมือนโจรเลยตอนเข้ามา
ที่นี่อ่ะ
อืม
ตอนเข้ามาเหมือนโจรเลยเนาะ
อืม
ออกไปหล่อเฟี้ยวเลย
อืม
เออแม่งหายไปเนาะ
อืม จะตัดทรงไหนจะไปยังไงวะ
เขาบอกไม่น่าเชื่อเลยออกไปหล่อเฟี้ยวเลย
แสดงว่าเมียมันจับได้
ผมมันดับโศก
ไม่ช่างเขามีฝี
เมียมันจับได้ มึงโกหกกู
ไม่ อยู่ที่แอน แอนเขา
โอ้สะบัดเลย
แอนถ้าแอนเขาให้มาก็มาได้
เจ๊ตุ๊กก็มองโลกในแง่ดีตลอดแหละ
อ้าวคนรู้โลกสวย
เมื่อก่อนนี้หนูก็เป็นแบบเจ๊เนี่ย
ฮะ
แต่หลังๆไม่ใช่ละ
อะไรนะ
เมื่อก่อนหนูก็เป็นแบบเจ๊แหละ
เหรอ เออน้องมิ้นทำไมชอบเขายังว่าเลยแม่โลกสวย
หลัง หลังๆมันไม่ใช่ไง โลกนี้มันโหดร้ายกับเรามากเลยนะ
ไม่รู้อ่ะก็ยังมองโลกสวยอยู่งั้นนะ
อืม
คนเรานะสัจธรรมของความเป็นจริง จริงๆยังไงมันก็แพ้ความดีแหละ
มันโคตรโหดร้ายเลย
ใจเย็นนะ อยากหล่อต้องใจเย็น
โลกหลอกลวง
แต่ฉันจริงใจตลอดนะเว้ย
ต่อไปคนมันจะพูดความจริงกันไม่ได้แล้ว
ฉันนี่เป็นคนจริงใจคนหนึ่งเลยนะ
แดดเนาะมัน ฝนตกหน้านั่นเลย
เดี๋ยวพักก่อน เดี๋ยวเป่าผมให้
กูไม่ตัดแล้วล่ะผมอ่ะ
ฮะ
ไม่ต้องไปเป่าแล้ว
กูกลัว
เดี๋ยวเป่าให้เขานิดนึง
เขารีบ
เออเสร็จแล้ว ก็เพราะรีบเนี่ยนะเขาเร่งเร่งเร่ง
เป่ามันทำไม
คนอยู่ก็ไม่ควร ของผมหล่อไม่ใช่หรอ มันจะตั้งเองเห็นไหม
อืม
ผมจะซอยดีมันจะตั้งเองไม่ต้องไป ใส่อะไรมันก็ตั้งเนาะ โอ้โทษที มีดโกนไปเล่นกับมันไม่ได้นะ ถ้ามาเล่นกับเราจะวอกแวกทันที ใจเราบอกไม่เร่งตามแต่เราเร่ง ปากบอกไม่เร่งแต่ใจเร่ง เดี๋ยวนะแป๊บนึง ถ่ายโทษ <laughs> ถ่ายโทษ
ไหนแล้วคนเดินเข้ามาเมื่อกี้อยู่ไหน
อันนี้รองทรงสั้นนะคะรองทรงสั้นนะคะรองทรงเสยสั้นนะคะ ก็
ก็เห็นแผล
<laughs> ให้ลูกค้าดูหน่อยตรง เดี๋ยวนะเดี๋ยวลองมาใกล้ๆให้ลูกค้าดูนิดหนึ่งตรงใกล้ๆเนาะ ให้เห็นชัดๆนะคะ โอเค หยุดแล้วเนาะ
เฮ้ยคือได้แผล
นั่น
50แล้วนั่นน่ะ
เจ้าเนี่ยแหละ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ TUKTA นะคะ วันนี้พี่ TUKTA ก็ได้ทำคลิปผมสุภาพบุรุษให้นะคะ แล้วก็ ถ้าชอบก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้พี่ TUKTA ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมร้านสวยเสริมสวย TUKTA SALON & BABER ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามหรือมาจองคิวนะคะ ที่เบอร์ตามหน้าเพจเลยนะคะ พี่ TUKTA ก็มีโปรโมชั่นอยู่ยังมีโปรโมชั่นอยู่นะคะ โทรสอบถามได้นะคะ หรือโทรจองคิวได้ แล้วก็ช่วย กดติดตาม YouTube ของพี่ TUKTA ด้วยนะคะ ก็วันนี้พี่ TUKTA ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ